สวัสดีครับเพื่อนๆทาง YouTube แล้วก็ใน Facebook นะครับ วันนี้พบกับนฤกรเหล็กไหลเล่าประสบการณ์ใน อี พี สี่ นะครับ ใน อี พี สี่ นี้ จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพื่อนๆไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ แต่อย่าลืม กดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ไปชมกันครับ
ตอนนี้ได้เสร็จสิ้นการประกอบพิธีอัญเชิญเหล็กไหลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปดูกันว่าได้เหล็กไหลอะไรบ้าง ตามไปดูกันครับท่านผู้ชม ที่เห็นก็จะเป็นเหล็กไหลโกดปีและเหล็กไหลวรรณะต่างๆ นี่ก็เป็นเหล็กไหลแก้ว วรรณะสีชมพู นี่ก็จะเป็นเหล็กไหลหยาดน้ำฟ้าทลาวดี ที่ท่านได้เสด็จลงมาลงในเทียนคู่ ลงในพานเลย
โอ้ยาน้ำฟ้าธราบดีให้หนึ่ง
อันนี้ก็จะเป็นเหล็กไหลหยาดน้ำฟ้าทลาวดี ลงผืนก็ยั่ง อันนี้ก็เป็นเหล็กไหลแก้ว เป็นวรรณะสีน้ำเงิน นี่ออกมาจากผนังถ้ำเลย เดินหา เดินตามมาเรื่อยๆครับท่านผู้ชม ที่เห็นนี้ก็เป็นทางเดินของเหล็กไหล ขี่เหล็กไหลเพตรงนี้นะครับ จะเป็นทางดำๆอยู่ขี่เหล็กไหล เดินตามมาครับท่านผู้ชม เดินตามมาดูเรื่อยๆ หาไปเรื่อยๆ ฮ่า เจอของดีแล้ว นี่ท่านเล่ไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็กไหลวัชราธาตุครับท่านผู้ชม ที่ท่านได้เสด็จลงมานะครับ นี่เป็นเหล็กไหลวัชราธาตุ แล้วก็ต้องหาเลย อ่าเจออีกองค์แล้ว สุดยอดเลยองค์นี้ นี่จะน่าจะเป็นเหล็กไหลโกดปีนะครับถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นเหล็กไหลโกดปีเพลิงเจ็ดสีครับท่านผู้ชมที่ออกมาจากผนังถ้ำนะครับ แปลกดีองค์นี้ นะครับ ผมก็ได้เตรียมของไว้แล้วนะครับ องค์นี้แปลกดี อันนี้เป็นเหล็กไหลโกดปีเพลิงเจ็ดสี ก็น่าจะ ลองชมขอลองชมบารมีดู นี่ออกมาจากผนังถ้ำเลยนะครับนี่ถ้าไม่เดินตามก็คงจะหาไม่เจอ เดี๋ยวมาลองอธิษฐานดูว่า ขอให้ท่านได้แสดงอิทธิฤทธิ์โดยการกินฟอสฟอรัสหรือว่ากินหัวไม้ขีดไฟนะครับมาดูว่าจะสำเร็จไหม ผมได้เตรียมไม้ขีดไฟไว้แล้ว ขอให้กินหัวไม้ขีดไฟนะครับผมได้เตรียมไว้สามกล่อง
ก็ก็จะลองดูนะครับหลังจากที่อธิษฐานแล้วนะครับ มาลองดูนะครับไม้ขีดไฟสามก้าน นะครับนี่ เป็นเหล็กไหล เหล็กไหลกดปีแล้วก็ เป็นเหล็กไหลวัชรธาตุนะครับเนี่ย เนี่ยที่ออกมาลองดูนะครับ ว่าจะจุดติดไหมเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ สามกล่องนะครับ จุดติดนะครับ กล่องแรกนะครับ อธิษฐานขอนะครับ ลองดูจะเป็นยังไงนะครับ อ่าจุดติดนะครับ อ่านี่ลองดูนะครับ ดูเยอะๆเลยก็แล้วกันนะครับ อ่าจุดติดนะครับ ลองดูนะครับ อธิษฐานขอ บอกขอจุดทั้งหมด <coughs> ผมอ่านได้อธิษฐานขอว่า ขอจุดทั้งหมดทั้งสามกล่องนะครับ ก็ ขอให้ปู่เนี่ย แสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ว่าท่านมีอิทธิฤทธิ์ในการกิน ดินฟอสฟอรัสนะครับ ว่าให้จุดไม่ขีดไฟไม่ติดผมลองดูจะจุดให้หมดทุกกล่องเลยนะครับลองดูนะครับ มาดูว่าปู่จะให้ไหมนะครับ สามกล่องนะครับอันนี้ยังเหลืออีกสองกล่อง มาลองดูนะครับ อ่าติดนะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า ปรากฏว่ากล่องแรกหมดไปแล้วครับก็จุดติดนะครับมาดูกล่องที่สองกันนะครับ มาดูกล่องที่สองกันอันนี้เอาใส่เข้าไป จุดหมดละ อ้าวครับอันนี้กล่องที่สองนะครับ มาลองดูครับ มาลองดูครับจุดติดหรือเปล่า ดูนะครับจุดทีละสองก้านไปเลย ไม่ติดครับ ไม่ติดครับ มีลุ้นครับมีลุ้น ดูดิ เยอะนะครับเนี่ยไม่ใช่ไม่เยอะ ผมจะจุดทีเดียวเลยดีกว่า อ่ะทีละสอง ไม่ติดครับไม่ติด ไม่ติด มีลุ้นครับ ลองดูครับ เอาไม่ติดดูครับไม่ติด เอาละ จุดละ ไม่ติดนะครับนี่ ไม่ติดครับ โอ้สุดยอดแล้วครับ ครับ อืม ไม่ติดครับ หมดแล้วครับหมดกล่องแล้วครับ นี่ที่ติด นะครับ ไม่ติดครับ อ่าหมดแล้วนะครับ ต่อไปดูกล่องที่สามนะครับ ต่อไปเป็นกล่องที่สามนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่ติดครับ เอาได้ของดีแล้วครับกล่องของที่สามมันก็ไม่ติดนะครับ จุดเยอะๆเลยนะครับ จะได้รีบเก็บของนะครับ ก็กล่องที่สามมาดูนะครับ ไม่ติดครับกล่องที่สาม ไม่ติดอีก มีลุ้นแล้วครับ ไม่ติดนะครับ จุดไม่ติด นะครับ ไม่ติดครับ กล่องที่สามก็ไม่ติดนะครับ ครับ นี่นะครับเป็นอ่ะ หมดแล้ว ก็เนี่ย โอ้สุดยอดเลยสาธุบารมีปู่ นะครับ โอ้โห นี่นะครับ อ่าอันนี้ดูแล้วน่าก็น่าจะเป็น เหล็กไหลขดปีเพลิงนะครับ เป็นมีเหล็กไหลเพลิงอยู่ด้วย น่าจะเป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งครับเนื้อเอ่อเนื้องามมากนะครับมีสีปีกแมลงทับแล้วก็ เอ่อเป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งสีปีกแมลงทับนะครับเป็นเหล็กไหลเพลิงอยู่ในองค์เดียวกันนะครับ นะครับนี่ งดงามมากเลยนะครับ ไหนลองดู จุดติดหรือเปล่า ลองดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ติดครับไม่ติดไม่ติดจุดไม่ติดแล้วครับ ได้ ได้ของดีไปแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามคลิปนฤกรเหล็กไหลนะครับเล่าเรื่องนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับอันนี้องค์นี้นฤกรเหล็กเหล็กไหลไม่ปล่อยแล้วนะครับเก็บไว้เป็นคู่บารมีนะครับของ นฤกรเหล็กไหลนะครับอันนี้เป็นเหล็กไหลคู่บารมีแล้วก็ได้เป็นเหล็กไหลวชิรธาตุ มาอีกหนึ่งองค์นะครับหลังจากที่กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลแล้วนะครับก็ ก็ดีใจครับเก็บไว้ครับไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยองค์นี้นะครับ หลังจากที่ ได้ประกทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหล ภายในถ้ำตามธรรมชาตินะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ผลปรากฏว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ว่าทวดเจ้าถ้ำนะครับท่านให้ความเมตตากับนฤกรเหล็กไหลแล้วก็คณะมากนะครับ นฤกรเหล็กไหลก็อยากจะบอกว่า วิชาการอัญเชิญเหล็กไหลนะครับหรือว่าวิชาการเรียกเหล็กไหลเนี่ย เป็นวิชาที่ มีมาแต่โบราณโบราณนะครับ แล้วก็เป็นวิชาที่ เรียนยากมากที่สุดนะครับ ในการที่จะประกอบพิธีหรือจะกระทำพิธี อัญเชิญเหล็กไหลนะครับ เป็นเรื่องที่มีความเชื่อ มาเนิ่นนาน ในทางบวก ตามเรื่องเล่า ว่าเหล็กไหลนั้น มีฤทธิ์พาลานุภาพนะครับเยอะแยะมากมายนะครับในทางลบก็มีข่าวหรือกระแส ออกมานะครับว่าเป็นการหลอกลวง ต้มตุ๋นกันบ้างนะครับวันนี้นฤกรเหล็กไหลนะครับได้ศึกษาหรือเดินทางมาเส้นทางสายนี้เป็นเวลา เจ็ดถึงแปด ปีแล้วนะครับ เจ็ดถึงแปด ปีเนี่ยก็รู้เรื่องราวของเหล็กไหลหรือวิชานี้นะครับมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ถามว่าตัวเองเนี่ย สำเร็จแล้วยังในวิชาการอัญเชิญเหล็กไหลหรือการเรียกเหล็กไหล นฤกรขอตอบตรงๆเลยนะครับว่าทุกวันนี้นฤกรเหล็กไหลเนี่ยสำเร็จได้แค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เองเท่านั้นนะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังไม่สำเร็จนะครับนั่นหมายความว่าเวลาเราเดินทางไปที่ทำถ้ำตามธรรมชาติในพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ก็หลายๆครั้งที่ <coughs> นฤกรเหล็กไหลนะครับได้เข้าไปกระทำพิธีอัญเชิญก็ ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับคลิปแต่ละคลิปที่นฤกรเหล็กไหลนะครับได้ได้ทำมาให้พวกเราเนี่ยได้ติดตามได้รับชม ได้ความรู้กันเนี่ยเป็นคลิปที่อัญเชิญเหล็กไหลพญาสมิงเหล็กไหลประสบความสำเร็จนะครับคลิปที่ผ่านมาที่อัญเชิญไม่ได้ก็ไม่ได้ ทำคลิปนะครับให้เพื่อนๆได้มาชมกันนะครับ นะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่พิธีกรรมเลยนะครับเริ่มตั้งแต่การไปสำรวจถ้ำนะครับการไปสำรวจถ้ำนะครับ ที่อยู่ขององค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลนี่นะ เราก็จะต้องมี วิชาความรู้นะครับว่า เมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเส้นทางนะครับ เส้นทางทางเดินของเหล็กไหลหรือจะเป็นลักษณะของขี้เหล็กไหลเนี่ยท่านจะอยู่บริเวณไหนเยอะที่สุดนะครับแล้วก็เมื่อเราทราบแล้วว่าถ้ำบริเวณแห่งนี้เป็นถ้ำที่สะอาดสะอ้านและก็มีขี้เหล็กไหลอยู่ก็จะมีทางเดินของเหล็กไหลอยู่นะครับก็ให้ให้เราเนี่ยเดินทางนะครับ ตามไป เส้นทางเดินของเหล็กไหลนะครับแล้วก็เมื่อเราไปเจอรังของเหล็กไหลเขาแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าถ้าเป็นรังแม่เนี่ยเขาจะใหญ่หน่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นรังลูกเนี่ยเขาจะเป็นรังเล็กๆๆๆๆๆให้เราพิจารณาดูนะครับเมื่อเราเจอแล้วว่ารังแม่เขาอยู่ที่นี่นะครับเราก็ต้องใช้วิชานะครับไม่ว่าจะเป็นการ ตั้งเครื่องเซ่นไหว้ก็ดีนะครับการปูผ้าขาวก็ดีนะครับ การนั่งหันหน้าไปทางทิศไหนก็ดีนะครับภายในถ้ำไอ้นี้ก็ต้องมาเรียนรู้กันนะครับ ส่วน เวลาเราได้ดูฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับว่าวันนั้นว่าเราจะมา กระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลเราก็ต้องมีความรู้พื้นฐานนะครับ มันจะมีป่าแก่นะครับ มันจะมีเราเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ยก่อนถึงบริเวณถ้ำเนี่ยมันจะเป็นป่าแก่ก็ต้องรู้จักวิธีการเปิดป่านะครับบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่เทวดาว่าเรามาทำอะไรนะครับหลังจากที่เรา ประกอบพิธีเปิดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราเดินเข้ามาถึงหน้าบริเวณหน้าปากถ้ำเนี่ย เราก็ต้องทำพิธีเปิดถ้ำนะครับหลังจากที่เรากระทำพิธีเปิดถ้ำเพื่อขอองค์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว หลังจากนั้น เราถึงเข้าไปประกอบพิธีกรรมอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลทุกกระบวนการที่นฤกรเหล็กไหลได้เล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากนะครับการที่จะมาถ้ำเนี่ยจะต้องอาศัยความกล้าหาญด้วยเพราะว่า ในพื้นที่ป่าอาจจะมีสัตว์ที่ดุร้ายอาจจะมีงูมีสัตว์เลื้อยคลานนานาต่างๆหรืออาจจะมีภูตผีปีศาจคนที่จิตใจอ่อนเนี่ยไม่เหมาะสมที่จะมาเรียนวิชาการอัญเชิญหรือการเรียกเหล็กไหลนะครับ นฤกรเหล็กไหลเนี่ย ได้เรียนวิชานี้มา เจ็ดแปด ปีแล้วนะครับ กับครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็ได้มากระทำพิธีไปเสาะแสวงหาถ้ำตามธรรมชาติไปเรื่อยครับบางครั้งก็ไปคนเดียวบ้างนะครับ บางครั้งก็ไปเป็นหมู่คณะกันบ้างนะครับ จะพูดถึงเรื่องราวของเหล็กไหลเนี่ย จะมี <coughs> ทวดเจ้าถ้ำ ทวดเจ้าป่านะครับ เพชรพญาธรคนทันนะครับ ตลอดไปถึงดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับที่ท่านเฝ้าดูแลรักษาอยู่นะครับ การที่จะเข้ามากระทำพิธีอัญเชิญเหล็กไหลได้เราก็ต้องมาบอกกล่าวท่านนะครับมาขอความเมตตาจากท่านนะครับเพื่อขอให้ท่านเนี่ย ได้เมตตาเรานะครับ เหมือนที่ผ่านมาหลายๆครั้งนะครับที่นฤกรเหล็กไหลได้ประกาศทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลมานะครับ ก็บางครั้งท่านก็บังตาเราเราเรารู้แล้วครับว่าเหล็กลงมาเราได้ยินเสียงเหล็กลงมา แต่ท่านบังตาเรานะครับ เมื่อท่านบังตาเราถามว่าเราทำยังไงนะครับเราทำยังไง เราต้องเดินออกมาตรงหน้าปากถ้ำนะครับแล้วก็ต้องไปบอกบอกพระภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทางใหม่แล้วก็ขอบารมีของครูบาอาจารย์ใหม่นะครับหลังจากที่เราเข้าไปนะครับตามวาระจิตที่เราสื่อได้ว่าองค์ปู่เหล็กไหลท่านจะเสด็จลงมาตรงบริเวณนั้นเราก็เข้าไปดูนะครับเมื่อเข้าไปดูเมื่อเห็นแล้วนะครับว่าเหล็กไหลเสด็จลงมาแล้ว ให้เราทำการสวดนะครับบทอัญเชิญต่อไปนะครับเมื่อสวดบทอัญเชิญต่อไปเหล็กไหลก็จะที่เขาบังตาอยู่ก็จะ ก็จะออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เหล็กไหลเนี่ย เป็นของสูงนะครับ นฤกรเหล็กไหลอยากจะฝากไว้นะครับว่า องค์ปู่เหล็กไหลเนี่ยเป็นของสูง และเป็นการกระทำพิธีอัญเชิญองค์ปู่เหล็กไหลเนี่ย ที่ยากมากๆนะครับที่ยากมากๆไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับไม่ว่าการไปสำรวจป่าสำรวจถ้ำแล้วก็ทำพิธีอัญเชิญกว่าจะอัญเชิญได้เนี่ยลำบากยากเย็นแสนเข็ญนะครับ เป็นของที่อยู่ตามธรรมชาติซึ่งผู้มีวิชาเท่านั้นนะครับหรือมีบุญสัมพันธ์กันถึงจะอัญเชิญองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลอัญเชิญออกมาได้นะครับซึ่งจะอยู่ในผนังถ้ำหรือผนังหินซึ่งท่านออกมาอันนี้เป็นของเทพเทวดาเป็นของสูงที่สุดแล้วนะครับ มนุษย์นะครับ ชอบดึงท่านให้ต่ำลงมา นฤกรเหล็กไหลคนหนึ่งแล้วครับซึ่งเป็นอ่าเป็นคนรักองค์ปู่พญาสมิงเหล็กนะครับเป็นคนรักองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลนะครับเป็นคนที่ศรัทธาต่อองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลมากเพราะว่าไปเจอของจริงมาแล้วนะครับ ไปกระทำพิธีอัญเชิญมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ วันนี้ก็ได้ทดลองนะครับลองอธิษฐานดูว่าขอเป็นองค์ปู่พญาสมิงเหล็กไหลนะครับที่กินฟอสฟอรัสหรือว่ากินดินประสิวนะครับ ผลปรากฏว่า ท่านแสดงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะครับก็คือองค์นี้นะครับ ที่อธิษฐานไว้ว่ากองกองไม้ขีดไฟสามกองเนี่ย ขอถ้าว่าปู่มีอิทธิฤทธิ์จริง ขอให้ไม่กินกองไม้ขีดไฟนะครับกองแรกก็คือจุดติดนะครับ พอกองแรกจุดติดนะครับต่อไปเป็นกองที่สองก็จุดไม่ติดกองที่สามก็จุดไม่ติดไอ้นี้ที่เขาเล่นกันเขาบอกว่าถ้าว่ามีเหล็กไหลชนิดเนี้ย ที่จุดกองไม้ขีดไฟไม่ติดเนี่ย ก็จะเป็นมูลค่าเป็นร้อยร้อยล้าน สองสามร้อยล้านก็แล้วแต่แต่ว่านฤกรเหล็กไหล ไม่ยอมที่จะลงไป อยู่ภายใต้ นายหน้าหรือนายทุนแน่นอนนะครับเพราะว่าวิชาของเรา เหล็กไหลของเราเป็นของสูงอยู่เหนือทั้งหมดทั้งปวง <coughs> คุณอย่ามาตั้งแง่กับเรา คุณอย่ามาตั้งแง่กับเราว่าเราจะต้องอย่างนั้นเรายังต้องอย่างนี้เหล็กไหลนี้ <coughs> ไม่ใช่เป็นเครื่องรางของขลังนะครับที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ หรือ ปลุกเสกก็จะทำขึ้นมาอะไรก็แล้วแต่หรือจะไปเข้าโรงงานผลิตมาก็แล้วแต่แล้วมาทำพิธีกรรมปลุกเสกแต่เหล็กไหลนี้เป็นเรื่องของอาจินไตยยากแต่ผู้คนทั่วไปจะเชื่อถือได้นะครับถ้าไม่เห็นกับตานะครับแล้วก็เป็นเหล็กไหลของสูงนะครับซึ่งนฤกรเหล็กไหลหวงแหนแล้วก็รักษาในวิชาตรงนี้มากนะครับแล้วก็รักษาองค์ปู่มากจะไม่ทำให้องค์ปู่เนี่ย ลงไปต่ำเด็ดขาดจริงๆแล้วเหล็กไหลเนี่ย ถ้าตีเป็นมูลค่าของเงินเนี่ย จะ ตีเป็นมูลค่าของเงินไม่ได้เลยนะครับ นะครับท่านผู้ชม มัน มันตีไม่ได้อ่ะคือมันมันมากกว่าร้อยล้านพันล้านมันมันเป็นมูลค่าทางจิตใจที่สูงมากแล้วก็สูงจริงๆนะครับ ก็ ส่วนการจะเช่าบูชาอะไรก็อยู่ที่อาจารย์ที่เขาจะเอามาตั้งราคากันเองนะครับส่วนเหล็กไหลของนั่นก็เหล็กไหลเนี่ยมูลค่าสูงทั้งหมดนะครับถือว่า ตีเป็นมูลค่าของเงินไม่ได้นะครับก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ได้คิดด้วยในเรื่องราวตรงนี้อันนี้เป็นเหล็กไหล ของแท้ของจริงนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ ไปลองขอชมบารมีแล้วปรากฏว่าไม่กินกล่องไม้ขีดไฟนะครับ เป็นลักษณะเหล็กไหลโกดปีเพลิงนะครับ เป็นเหล็กไหลปีกแปลงทับที่ที่ออกมานะครับ ก็สวยสดงดงามนะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ ได้ติดตามนะครับ ในช่องของนฤกรเหล็กไหลเล่าเรื่องนะครับ อี พี ต่อๆไปนะครับ อี พี นี้ก็เป็นอ่า อี พี อ่า ที่สองหรือที่สามประมาณนี้นะครับจำไม่ได้แล้วนะครับทำเองเดี๋ยวก็ต้องกลับกลับไปทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเหล็กไหลเนี่ยเดี๋ยวนฤกรเหล็กไหลจะมาเล่าเรื่องให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันอีกนะครับ ตอนนี้นฤกรเหล็กไหลก็สวัสดีครับ ก็ขอไปก่อนนะครับ